สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo วันนี้ได้นำบทความจากเพจพ่อสอนลูกลงทุน เขียนโดยเสี่ยยักษ์ วิชัย วชิรพงศ์นักลงทุนรายใหญ่ที่ทุกท่านคุ้นหูคุ้นชื่อคุ้นตากันเป็นอย่างดี แน่นอน เสี่ยยักษ์ได้มาโพสต์ในหัวข้อ Old School ปะทะ New School เรื่องราวจะเป็นแบบไหน ไปฟังกันได้เลยค่ะ โลกมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ถ้าเรายังใช้แนวคิดเก่าๆแบบเมื่อ 30 ปีที่แล้ว ที่ใช้แล้วได้ผลมาตลอด แล้วมาแข่งกับคนรุ่นใหม่ที่ใช้วิธีการใหม่ เราจะเสียเวลากว่าคนที่ใช้ระบบการวิธีการสอนแบบใหม่มาก อย่างแต่ก่อนการสอนการเล่นกอล์ฟต้องอ่านจากหนังสือ จ้างโปรมาสอน ฝึกฝนจากความรู้สึก โดยโปรดูจากท่าทางเรา แต่ปัจจุบันโปรตั้งกล้องวิดีโอ กล้องจับความเร็วหัวไม้ กล้องจับความเร็วลูกกอล์ฟ ใช้ AI มาประเมินผลว่าเราต้องแก้ไขปรับปรุงอย่างไร ทำให้ประหยัดเวลาและวัดผลได้แม่นยำกว่าเดิมมาก หรือต่อเนื่องจากเรื่องสัปดาห์ที่แล้วที่ป๋าเล่าอย่างเกมโป๊กเกอร์จะเห็นได้ชัดว่า แบบโรงเรียนเก่าใช้ประสบการณ์ความชำนาญในการเล่น และหลักคณิตศาสตร์ ในการคำนวณความน่าจะเป็น แต่ในปัจจุบันโรงเรียนแบบใหม่ เขามีโปรแกรมของเกมโป๊กเกอร์ที่เก็บสถิติไว้เป็นล้านๆเกม มีการคำนวณโอกาสแพ้ชนะเป็นเปอร์เซ็นต์ชัดเจนเลย และเก็บสถิติให้เราให้เห็นเลยว่า วันนี้ที่เราซ้อมเล่น 2,000 เกมไปแล้ว ว่าเรามีสถิติแพ้ชนะกี่เปอร์เซ็นต์ และต้องแก้ไขอย่างไรบ้าง ใน YouTube เขาบอกเลยว่า วันนี้เขาจะหากลุ่มหมูหมูที่มาเล่นโป๊กเกอร์ในคาสิโนจ้องจะกินพวก Old school หรือพวกเล่นแบบเดิมๆ เขาเดินสายเลยครับ เล่นเป็นอาชีพได้เลย อย่างที่ป๋าเน้นห้ามเล่นการพนันโดยเด็ดขาด แม้แต่การเล่นลอตเตอรี่ โอกาสที่เราชนะน้อยมากครับ ใช้แต่ดวงล้วนๆครับ กลับมาเรื่องของการลงทุนในหุ้น ป๋ามีความรู้สึกว่า Old school เริ่มตกยุค มี New school เข้ามาอาละวาดในตลาด เช่นการใช้ AI เล่นซะนักลงทุนหายไปเยอะ กลุ่มนี้ไม่เปิดเผยตัว อยู่ในมุมมืดเป็น invisible hand ทำให้ตลาดตอนนี้เล่นยากมากเลย แต่เรามีทางแก้ โดยเราต้องยังเน้นที่พื้นฐาน ลงทุนเป็นรอบๆ ถึงจุดพอใจเราออก เล่นแต่ตัวที่เรารู้ เราเข้าใจ เราใส่ใจ ไม่เล่นมั่ว โดยเฉพาะหุ้นปั่น ไม่เล่นเด็ดขาดนะครับ แค่เขาบอกว่าตัวนี้จะไปเท่านั้นเท่านี้ เราใช้หูลงทุน เราก็จะเข้าไปลงทุนทุกทีเลยเหรอครับ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Old School ปะทะ New School ทุกท่านคิดเห็นเป็นอย่างไร คอมเมนต์อย่างสุภาพใต้คลิปนี้ได้เลย ส่วนการสรุปนั้นจิมคิดว่าบทความของเสี่ยยักษ์สั้นกระชับได้ใจความมากๆ แต่จิมขอเสริมนะคะ หลังจากที่ได้พูดคุยแล้วก็อ่านบทความต่างๆของเสี่ยยักษ์มา ส่วนใหญ่เสี่ยยักษ์จะเน้นนะคะ ให้เราคิดวิเคราะห์ แล้วก็ ถ้าเรามั่นใจว่าหุ้นที่เราถือมีอนาคต ทีมผู้บริหารแข็งแกร่ง มีความโปร่งใส ก็ควรลงทุนต่อไปนั่นเองค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดคือเข้าและออกอย่างถูกจังหวะ รู้เขารู้เรา อย่าเล่นหุ้นที่ได้ฟังมา แต่จงเล่นหุ้นที่เราได้มีความเข้าใจ รู้ถึงธุรกิจ และถึงแม้ว่าเราจะดูธุรกิจไม่ออก แต่เรามองไปสิคะ อย่างเข้าเซเว่นมีอะไรบ้าง แล้วก็เข้าห้างใหญ่ๆมีหุ้นตัวไหนบ้าง เราก็ดูแล้วเราก็เดินไปดูเลยค่ะว่า ตอนนี้บรรยากาศร้านนั้น หุ้นตัวนี้ มีความคึกคักแค่ไหน ถ้ามีความคึกคัก มีลูกค้าต่อเนื่อง มีลูกค้ามายืนต่อแถวเยอะๆ อันนี้ก็ถือว่าอนาคตยังสดใส และมีโอกาสที่จะเติบโตไปได้ในสภาวะการเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้ แต่ถ้าเห็นว่ามันซบเซาเอาแล้วมีร้านค้าร้านรวงต่างๆ เปิดเหมือนกันเลย แล้วก็ค่อนข้างได้รับความนิยม และร้านเดิมๆเนี่ยที่เราไปกินอยู่เรื่อยๆ มันซบเซาลูกค้าเก้าอี้ต่างๆ ที่เขามีจากที่เคยเต็มหรือว่าล้นเนี่ยกลายเป็นว่าตอนนี้โหลงเหลง อันเนี้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งที่จะสามารถประเมินได้ว่า หุ้นตัวนี้เริ่มมีความกังขาแล้วค่ะว่า โอกาสการเติบโตและการต่อสู้ในอนาคตในการแข่งขันที่เพิ่มขึ้น เขาจะยังโตได้หรือไม่ แบบนี้แหละค่ะทริคง่ายๆ ที่เราสามารถไปซื้อไปดูหุ้นต่างๆ ในห้าง ในเซเว่นอาหารเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ รอบตัวเราโรงแรมห้างสรรพสินค้าคึกคักหรือไม่ นี่เราก็สามารถประเมินเป็นตัวหุ้นออกมาได้แล้ว ไว้ครั้งหน้าจิมจะมาสรุปนะคะว่าหุ้นไหนบ้างที่อยู่ในห้างสรรพสินค้า อยู่ในเซเว่นแล้วก็อยู่ในที่ต่างๆ จังหวัดต่างๆ ว่ามีอะไรบ้างเนาะแต่แค่นี้คงยังไม่พอเพราะว่าหลายท่านบอกว่าฉันทราบแล้ว เอาเป็นว่าจิมจะให้ทางกูรู VI ทั้งหลายมาสรุปให้ฟังว่าหุ้นต่างๆที่จิมพูดถึงนั้นมีตัวไหนเข้าตาเขาเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะมันจะได้ชัดๆให้กับทุกท่าน ทุกท่านคิดเห็นเป็นอย่างไรอยากได้แบบที่จิมเสนอไปไหมหรือว่าไม่เอาอยากได้แบบไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะวันนี้จิมลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนนะคะอย่าลืมการ์ดอย่าตกขอให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยทุกท่านค่ะทั้งสุขภาพและก็พอร์ตด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ